สุดทางเดินก็จะเป็นเจดีย์พิพิธภัณฑ์ พระอาจารย์เสานะครับ ด้านข้างป้ายซ้ายมือก็จะเป็น ตรงส่วนแรกนี่ก็จะเป็น ที่นั่งวิปัสสนานะหลวงปู่เสานะครับ เป็นแท่งหิน นะ มีที่พิงหลังด้วย ส่วน ที่เห็นเป็นบ้านนี่ก็จะคือกุฏินะ กุฏิหลวงปู่เสานะครับ ก็เก็บ ไว้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับสร้างอาคารคุมไว้ จาก ด้านหลังก็จะเป็น วิหารพระนอนคอนสวรรค์นะ อ๋ออีกอย่างหนึ่ง อันที่เป็นที่เดินเนี่ยนะครับทางเดินเนี่ย เป็นทางเดินจงกรมมาของหลวงปู่เสา ตรงบริเวณนี้พยายามอย่าเข้าไปเหยียบย่ำแล้วกันนะ เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะ อันนี้กุฏิหลวงปู่เสานะ หลังคายังเป็นไม้เลยนะ มีธรรมาสน์นะของหลวงปู่นะ เก็บไว้ด้วยนะครับ บริเวณโบสถ์ก็จะมี พระปางไสยาสน์นะ อยู่ด้านหลัง ขององค์พระประธานอีกทีหนึ่ง อันนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้านะ อันนี้ก็องค์พระประธานนะครับ